Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse tack is attached. Hat is matty black, got the boots that black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off.
นักเรียนใหม่กรุณาไปที่หอประชุมด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีที่ได้เข้าศึกษาค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปทุกท่านเป็นเด็กนักเรียนมปลาย ฮ่าน่าเบื่อว่ะ นั่นมันเจอแผนที่ของเหรอคะ เกมหาสมบัติชื่อดังของเมืองนี้ค่ะ นะ เปล่าหรอกนะที่นี่แผนที่โรงเรียนไปบ้านอ่ะแหมยังจำทางไม่ได้เลย อายจังเลย เด็กสัตว์ก็ได้เคยเขียนใช่นะ นั่นน่ะบทพูดทางนี้ต่างหากค่ะหมียะหมีไว้ยากับแมวฟิวคุยกับโตโตรู้สึกนิดหน่อยนะชิโนะก็เถอะแวบๆกระโดดหายอย่างกับกระต่าย
ทางกลับ ฉันในเมืองเนี้ยจะไปดีด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกอย่างนั้นต้อง เอ๊ะ คิดซะว่าความกังวลเป็นความตื่นเต้นค่ะ พี่สาวบอกมาค่ะ
ชิโนะมีพี่สาวด้วยแย่ พี่สาวที่อ้างเดินเองนะคะว้ายฉันไม่เคยได้รับกำลังใจจากพี่สาวที่บังเอิญเจอกันนะโอ้ใช่ที่บังเอิญเจอกันช่างเป็นพี่สาวพิเศษมากค่ะเนาะไอ้ใครคิดว่าพวกเธองดงามแน่ไอ้สัตว์อะวิวตรงนี้สวยจัง ตอบแทนที่ว่าไม่ได้ช่วยตุ๊กตาไปด้วยในเมืองค่ะ อืม วิวที่นี่ที่อยู่ในพ่อก่อนย้ายมาที่นี่ จากวันนี้ไปจากพาไปดูที่ดีๆตื่นเต้นตุ้มๆตามๆค่ะแฮ่ เติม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  what the fuck ต่อไปไปที่พักคุณฟูยุกันเถอะค่ะ
นะชิโนะจากวันนี้ไปมีเรื่องสนุกเกือบเพียงจะเยอะจะดีนะเย้
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばかり考えても考えても尽きることもなく。